เจเจ เจเจ นุนุช่วยเอาโทรหานุโทรหาเจเจให้หน่อยในไลน์อ่ะ ขณะนี้เราอยู่ภายในท่าอากาศยาน แม่สอดนะคะ ก็มีที่นายหลิวจงอีนะคะ ที่ แล้วก็ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ที่มาติดตาม การส่ง เครื่องบินนะคะ ของคนจีนนะคะ โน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  โนโน โนรถไม่ นี่เป็นเครื่อง อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ นี่เป็นเครื่องบินนะคะของสายการบิน China Southern ซึ่งมารับชาวจีนนะคะ จาก นี่เป็นเครื่องบินของสายการบิน China Southern ซึ่งมารับชาวจีนนะคะ ที่ถูกนำตัวจากเมืองโมดีมาที่ท่าอากาศยานแม่สอดเพื่อส่งกลับจีนค่ะ ซึ่งวันนี้มีทั้งหมด 200 คนนะคะ ค่ะพี่
คุณผู้ชายหน่อย
ได้ได้ค่ะ ค่ะพี่
ก็คือท่านก็เข้าใจที่ยามไปนั้นนะแต่ว่าทีนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ทางนี้เขาก็กล่าวตัวแล้วเขาก็ไม่อยากให้เป็น PDPA อะไร แล้วพี่ก็เลยบอกว่างี้
<laughs> พี่ฝั่งพม่าเขาเปิดมาก <laughs>
ก็ใช้เบอร์นะก็เลยบอกว่า ได้พี่ก็บอกให้ขอเข้ามา
ค่ะ เดี๋ยววันหลังนะควรจะจัดจุดดีกว่าพี่ที่มันเหมาะสมให้นักข่าวไปปีนกำแพงอย่างนั้นมันไม่ดี
เดี๋ยวพี่ไม่ได้บอกท่านโทษที
ค่ะ
ครับน้องแยมเรียนเชิญด้านนอกนะครับเรียนเชิญทุกท่านจุดที่เตรียมไว้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ขออนุญาตข้างนอกนะคะ
ผมนี้ด้านนอกเครื่องบิน
ขออนุญาต ขออนุญาตข้างนอกนะคะ ไปที่เดิมที่เดิมที่เดิมค่ะ
ไปที่เดิมเลยครับ
เอาซ้ายเอาซ้าย ตอนนี้นะคะ ทางด้านของ รองนายกภูมิธรรมเวชยชัยนายหลิวจงอี้แล้วก็มีทาง เมียนมานะคะ พลเอกอ่องซอซอนะคะ มาด้วยนะคะ ขาตั้งขาตั้ง ไตเติ้ลเข้ามายังเนี่ย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ สักครู่ค่ะสักครู่
ว่าไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปเริ่มแล้ว
我应该到不了你的，直接跑。
ตรงนี้รวมๆแล้วประมาณ100 ช่อง ไปมาแล้ว
อะไรนะคะ
ได้ติดอยู่กับไอ้เนี่ย
เอาได้ไลฟ์กูไปด้วย ค่ะได้ค่ะ
ลากสายยาวหน่อยก็ได้
สายยาวนิดนึง
ยังเดี๋ยวค่อยนั่งเย็นๆเดี๋ยวนั่ง
ขออภัยแป๊บนึงนะคะ test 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 เคลียร์หน่อย ฮะ ได้เรามีจ้าจ้าจ้า ฮะได้ test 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 test
เอารอยเตอร์มา
นั่นแหละไม่หลุดหรอก
รอบหน้าต่อไปรอบหน้าเดี๋ยวขาไม้มา เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาขาไม้
เดี๋ยวได้เอา
รอบหน้ารอบหน้า
แล้วท่านหลิวออกมาด้วยไหมคะท่านหลิวออกมาด้วยไหมคะ ท่านหลิวอาจจะไม่พูด พี่เอามีชื่อของท่านเมียนมาไหมคะมีชื่อของได้ ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ขอ กดเบอร์ไหมคะพี่
เขาใส่เพื่อ
พลเอกอองซอซอไหมพลเอกอองซอซอไหม
องซอซอ
เดี๋ยวหนู เบอร์พี่ถึงไหม
ลองบอกไปตลอง
เดี๋ยวหนูขอเบอร์พี่อีกทีค่ะ ให้แค่พี่เขากดให้ก็ได้
ที่หนึ่งส่งให้หนูด้วย
<laughs> กด อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปไลน์ใช่ไหม ได้ค่ะ อ่ะถ่ายที
แอดให้เลยนะ
ไม่อันนี้มันเต็มอันนี้มันเต็ม ค่ะ thank you ถ่ายรูป
ดึงโลโก้ลงมาเปิดใหม่
ค่ะ
เครื่องนั้นเครื่องนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ไม่ได้เอามา
กลับเมื่อไหร่ กลับเมื่อไหร่
ใครนะคะ
เนี่ยกลับ
น่าจะวันเสาร์
กลับได้ไงล่ะเย็นก็ว่า
อ๋อเสาร์ที่ถึงอ่ะ
ใช่
แต่กลับตั้งแต่เที่ยงแล้วกะว่าขึ้นไปเที่ยว
เสร็จส่งสุดท้ายแล้วมั้ง
สุดท้ายใช่
แลนด์สวนแล้วก็เห็นละ
ไม่สอน
มันมีเรื่องพวกอุยกูร์มาด้วยอีกเยอะเลย
อะไรนะ
ก็มีเพื่อนมีพวกเรื่องพวกอุยกูร์มาด้วย
ครูอ่ะ
ที่ว่าจะสอดแม่ที่ว่ามีข่าวว่าจะสอดไส้อุยกูร์แต่เขาออกมาปฏิเสธไปแล้ว
เมื่อไหร่ ไม่มีครูไม่มี ไม่ได้ ดูรายชื่อแล้วไม่มี มีครู แล้วก็หน้า แต่นี่เห็น
เด็กชับ
โดนแบล็คลิสต์ประเทศ ไม่ให้เข้าเลยใช่ไหม
ใช่
พวกนี้
หมายถึงอุยกูร์เหรอคะ อ๋อไอ้นี่คือแบบพวกหมายหัว
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ประมาณ1,041 เลยนะ
เมื่อกี้ข่าวใช่ข่าวของจีนเมื่อกี้เพื่อนนักข่าวจีนเขาบอกว่าของจีนแถลงแล้วว่ารับมา200คนเหลือที่เหลืออีก800คนจะทยอยส่ง ก็คือพันกว่าคนนั่นแหละ 1,400ใช่
1,041
เขาอยากได้รายชื่อที่ท่านจะส่งให้ต้อง ยังไงอะ
รายชื่อของวันนี้เหรอคะ
ที่ ใช่ใช่ที่บอกว่าเป็น delegation ที่ขึ้นไปบน
อ๋อเดี๋ยวพี่บอกอีกทีค่ะพี่ยังไม่ได้ add ไลน์เลยค่ะพอดี add อีกเครื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะอีกสักครู่นะคะรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะและรองนายกรัฐมนตรี จะออกมาแถลงข่าวนะพร้อมด้วยพลเอก อ่องซอซอ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยของเมียนมานะคะแล้วก็นายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรี อ๋อถ้าตามที่พี่ถามเขาเมื่อกี้ก็คือพลเอกอ่องซอซอรัฐมนต
ออกสซใช่
รีช่วยมหาดไทยของเมียนมาค่ะ
แล้วก็มีตำรวจของเมียนมาด้วยใช่ไหมครับ
หลิวจงอี้ ถ้าเอาระดับ
ใช่รองผบตรแต่เอาระดับใหญ่กว่าก็เอารัฐมนตรี
ค่ะเอาระดับรัฐมนตรี 3คนนะคะ ค่ะระดับรัฐมนตรี 3 คนก็
เอาระดับรัฐมนตรีดีกว่า
ชื่ออะไรนะรัฐมนตรี
พลเอกอ่องซอซออ่องซอซอรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยของเมียนมาค่ะ แล้วก็นายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะของจีนนะคะจะออกมาแถลงข่าวหลังจากเมื่อสักครู่ได้ไปดู การส่งตัวคนจีนนะคะซึ่งเป็นเที่ยวบินสุดท้าย50คนนะคะของวันนี้ที่มีทั้งหมด200คน4เที่ยวบินนะคะ ก็มีการไปดูขั้นตอนการส่งตัวของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วชาวจีนทั้งหมดนะคะก็ถูกส่งตัวมาจากเมืองเมวดี ประเทศเมียนมานะคะจากการเข้าไป ปฏิบัติการในการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะในเมืองซูเอโกโก แล้วก็ได้มีการส่งทางกองกำลัง BGF มีการส่งตัวให้ทางรัฐบาลเมียนมาซึ่งมีตำรวจเมียนมาตำรวจคนเข้าเมืองเข้ามาทำการคัดกรองนะคะ ก่อนที่จะส่งตัวมาที่ประเทศไทยซึ่งขั้นตอนของไทยนั้นเป็นการร่วมมือกันระดับรัฐบาลกับรัฐบาลนะคะไม่ได้มีการนำเข้ากลไก NRM นะคะก็ใช้ ช่องทางในการที่จะผลักดันออกนอกประเทศนะคะก็คือการปฏิเสธ ที่จะรับคนเหล่านี้เข้าเมืองนะคะก็จะต้องผลักดันออกนอกประเทศทันทีนั่นคือก็ เมื่อปฏิเสธการเข้าเมืองแล้วก็ต้องให้พวกเขามาขึ้นเครื่องบินเพื่อผลักดันออกนอกประเทศนะคะผ่านทางท่าอากาศยานแม่สอดค่ะซึ่งถือเป็นขั้นตอนที่ทางตมว่าทำได้นะเพราะเป็นข้อตกลงระดับรัฐบาลกับรัฐบาลค่ะส่วนหลังจากนี้เองนะคะมีรายงานข่าวล่าสุดนะคะจากทางการจีนนะคะที่มีการแถลงข่าวออกมาว่าวันนี้นะคะมีการส่งตัวคนจีนที่เกี่ยวข้องกับ call center 200 คนแล้วที่เหลืออีก800 คนจะทยอยส่งตามลำดับวันเวลาหลังจากนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งทางการจีนก็ส่งเครื่องบินบินตรงนะคะเป็นเครื่องบินเช่าเหมาลำของสายการบินไชน่าเซาเทิร์นจากเมืองหนานจิงนะคะบินตรงมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วบินกลับไปที่เมืองหนานจิงค่ะวันนี้มี4เที่ยวบินนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้และวันที่22 เมษายนนะคะรวมทั้งหมด16เที่ยวบินค่ะส่วนจำนวนคนนะคะจะแตกต่างกันไปในแต่ละเที่ยวบิน อีก800คนที่จะส่งกลับซึ่งเครื่องบินของสายการบินไชน่าเซาเทิร์นสามารถนั่งได้170คนค่ะ170 140 140คนนะคะนั่งได้140คนในแต่ละ flight เนี่ยมี คนจีนที่อยู่ใน เมืองเมียวดีนะคะ50แล้วที่เหลือก็เป็นเจ้าหน้าที่จีนที่เดินทางขึ้นเครื่องไปด้วยนะคะมีตำรวจจีนนะคะ ที่เดินทางมาด้วยแล้วก็เดินทางขึ้นเครื่องบินไปในแต่ละเที่ยวบินด้วยนะคะประมาณ10คน อีกสักครู่นะคะก็จะมีการแถลงข่าวร่วมกันแต่ว่าทางด้านของนายหลิวจงอี้นะคะมีรายงานว่าจะไม่มีการให้สัมภาษณ์ค่ะ อันนี้ก็มีสื่อมวลชนนะคะที่มารอติดตามข่าวทั้งสื่อไทยและต่างชาตินะคะที่เข้ามา เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เฮ้ยคุณพูดอย่างนั้นไม่ได้ดิพูดอย่างนั้นไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่ต้องรายงานได้ไหมไม่ต้องรายงานได้ไหม
นัดกันเลิกตามนะ นัดกัน
มีไลฟ์สด มันไมค์มันเข้า
กลับขึ้นเครื่องมานะจบเลย
ที่เห็นอยู่นี้ก็มีสื่อต่างชาตินะคะ ทั้งสื่อจีน ญี่ปุ่น เกาหลีนะคะ แล้วก็สำนักข่าว ต่างประเทศ AFP Reuters นะคะ ก็อยู่ที่นี่กันหมดนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่มีการติดตามกันทั่วโลกนะคะ และมีสำนักข่าวของทาง เมียนมาด้วยนะคะ ที่มาทำข่าวสำนักข่าวจีน จะเป็นการแถลงข่าวร่วมกันครั้งแรกของทั้ง3ประเทศในระดับรัฐมนตรีค่ะ ไอเติ้ล อ๋อ เจ๊อยู่ ไอที่เครื่องบินที่ภาพที่มาเจอกันอะ แถบเขียนสั้นๆอะแล้วก็เอาลงรูปได้ไหมสักเจสัก 3-4 ใบอะอ่าฮะ ใช่ใช่เจส่งแล้วหนูเขียนแค่ว่า แล้วก็ของเมียนมาชื่อพลเอก อองซอซอ ลืมอองซอซอรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
มีรองนายกอีกคนนึง
รองนายกภูมิธรรมค่ะ เดี๋ยวพักก่อนด้วย เดี๋ยวยังไม่ออกมานะคะ ขอพักสักครู่นะคะ แล้วก็กลับมาติดตามการแถลงข่าวร่วมกันนะคะ ของทั้ง3รัฐมนตรีอีกครั้งจากท่าอากาศยานแม่สอดสวัสดีค่ะ